นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมถวายบังคม อัญเชิญดวงพระวิญญาณ บูรพระมหากษัตริย์ที่ราชเจ้าทุกพระองค์ พร้อมทั้งเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสิงสถิตในที่แห่งนี้ และขอน้อมนมัสการ ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ผู้สร้างบ้านเมืองศรีสะเกษทุกท่าน อีกทั้งเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ เชิญมาประชุมสโมสร พร้อมณมณฑพิธีแห่งนี้ จงยินดีปรีดาปราโมทย์ เนื่องในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลอง241 ปี จังหวัดศรีสะเกษ ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เพื่อสำนึกรำลึกถึงบุญคุณ ของบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณโอกาสนี้ โปรดรับเครื่องสังเวยพีธรรม อันพร้อมพรัง ด้วยเครื่องบูชา ทั้งมาลาและธูปเทียน อันข้าพเจ้าจำนง นำถวายแล้วณการบัดนี้ ขออานุภาพแห่งสัมภเทวา จงกำจัดอุปสรรค ปัดป้องของเหตุเพศภัย อุปวะอันตรายทั้งปวง อย่ามีมาแพ้วพาน ขอบเขตสถานจังหวัดศรีสะเกษ ขอเดชบารมีแห่งเทพเทวา จงคุ้มครองปกกันข้าพเจ้า และประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า ให้พ้นจากภัยพิบัติ จงเจริญสุข สิริวัฒน์ พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผล เกษมสุข อุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัย เครื่องอาศัยเลี้ยงชีพ มีความสงบสุขโดยทั่วหน้า โปรดดลบันดาลประทานพรให้ สิ่งที่ดีงาม จงบังเกิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ขอให้การจัดงาน เฉลิมฉลอง241 ปี จังหวัดศรีสะเกษ สู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรือง241 ปี จังหวัดศรีสะเกษ จงดำเนินไปด้วย ความสำเร็จ วัตถุประสงค์ ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยเถิด
แขกผู้มีเกียรติท่านใดไม่ได้รับธูปนะคะรับได้ที่เจ้าหน้าที่ของเราเลยนะคะ
โอ้ มัน